สวัสดีครับ ศาลจังหวัดกาญจนบุรีมีเรื่องการปล่อยตัวชั่วคราวโดยคำร้องใบเดียวมาประชาสัมพันธ์ โดยการปล่อยตัวชั่วคราวโดยคำร้องใบเดียวจะมีเงื่อนไขและรายละเอียดอย่างไร จะอธิบายให้ทราบพร้อมกับมีล่ามภาษามือประกอบคำแนะนำ การปล่อยตัวชั่วคราวคือการอนุญาตให้ผู้ต้องหาหรือจำเลยพ้นจากการควบคุมโดยมีระยะเวลาและเงื่อนไขที่กำหนด เพื่อไม่ให้ผู้ต้องหาหรือจำเลยถูกควบคุมเกินความจำเป็น ทั้งเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของประธานศาลฎีกาที่ว่าที่พึ่งเที่ยงธรรม เท่าเทียม ทันโลก การพัฒนาการปล่อยตัวชั่วคราว เพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน จึงเป็นเงื่อนไขหนึ่งในนโยบายของประธานศาลฎีกาในข้อที่ว่าความเที่ยงธรรม โดยหากผู้ต้องหาหรือจำเลยถูกควบคุมและส่งตัวเพื่อฝากขังต่อศาลตามกฎหมาย เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว จำเลยผู้ต้องหาหรือนายประกัน สามารถยื่นคำร้องใบเดียว เพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวได้ การขอปล่อยตัวชั่วคราวโดยใช้คำร้องใบเดียว จึงเป็นวิธีการที่ให้ความสะดวกรวดเร็ว เปรียบเสมือนการสอบถามศาลในเบื้องต้นว่า คดีของจำเลยหรือผู้ต้องหารายนั้น จะได้รับการอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยมีเงื่อนไขอย่างไรหรือไม่ ทั้งคำร้องใบเดียวยังสามารถใช้ได้กับการขอปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นสอบสวน ชั้นพิจารณา ชั้นอุทธรณ์ และชั้นฎีกา คำร้องใบเดียว เมื่อมีการยื่นต่อศาลแล้ว ศาลจะพิจารณาพฤติการแห่งคดีประกอบกับคำร้องใบเดียว และมีเงื่อนไขในการที่จะอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวดังนี้ 1. อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยสาบานตน 2. อนุญาตให้ทำสัญญาประกันโดยไม่ต้องวางหลักประกัน 3. อนุญาตโดยให้ทำสัญญาประกันและต้องวางหลักประกัน ซึ่งทั้ง 3 เงื่อนไขที่อนุญาตดังกล่าวนั้น สามารถทำร่วมกันกับการตั้งผู้กำกับดูแล หรือการติดกำไลอิเล็กทรอนิกส์ แต่อย่างไรก็ตามการติดกำไลอิเล็กทรอนิกส์จะต้องมีบุคคลผู้อ้างอิงจำนวน 2 คน ส่วนการตั้งผู้กำกับดูแลนั้น ผู้กำกับดูแลจะเป็นผู้คอยสอดส่อง ดูแลควบคุมพฤติกรรม หรือรับรายงานตัวของผู้ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวดังกล่าว ซึ่งจะเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันในภูมิลำเนาที่ผู้ต้องหาหรือจำเลยอยู่ ส่วน เงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือการไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว เมื่อศาลพิจารณาพฤติการแห่งคดีแล้ว มีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ผู้ต้องหาหรือจำเลย หรือนายประกัน สามารถที่จะใช้สิทธิ์อุทธรณ์ฎีกาคำสั่งดังกล่าวได้ และ ในการยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวโดยคำร้องใบเดียว ก็ยังสามารถยื่นได้อีกครั้ง หลังจากศาลไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวแล้ว ในกรณีที่ ศาลมีคำสั่ง อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ผู้ต้องหาหรือจำเลยมีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติดังนี้คือ 1. ต้องมาศาลตามกำหนดนัด และต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขในสัญญาประกันให้ครบถ้วนทุกประการ 2. หากมีการตั้งผู้กำกับดูแล ผู้ต้องหาหรือจำเลยจะต้องไปรายงานตัว ต่อผู้กำกับดูแลตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ มิฉะนั้น อาจถูกเพิกถอนสัญญาประกัน ปรับนายประกัน และภายหลังหากผู้ต้องหาหรือจำเลยผู้นั้นถูกจับกุมตัวมาได้ และมีการยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวอีกครั้งศาลอาจใช้ดุลพินิจในการไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวได้ เงื่อนไขของการ ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวโดยคำร้องใบเดียวนั้น เกิดขึ้นเพื่อความสะดวกรวดเร็วและไม่จำต้องวางหลักประกันก่อน ถ้ามีข้อสงสัยหรือเรื่องที่จะสอบถามเกี่ยวกับ การยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวโดยคำร้องใบเดียวเพิ่มเติม ให้ติดต่อกลุ่มงานประชาสัมพันธ์ศาลจังหวัดกาญจนบุรีชั้น 1 หรือโทรศัพท์ 034 564 349 ขอบคุณครับ